เนี่ย เธอครับ เธอครับ แน่ เอ๊ะ อืม จ้องแต่โทรศัพท์เลยนะ ดูอะไรอยู่อะ แล้วจะเอาหลบทำไม อืม มีความลับอะไรหรือเปล่า ไหนเอามาให้ผมดูหน่อยสิ เออ เนี่ยคุณเอาหลบอ่ะ เธอครับ มีอะไรปกปิดผมหรือเปล่า หืม หืม ถ้าไม่มีอะไรเราจะเอาหลบผมทำไมอ่ะ ผมก็เรียกหลายครั้งแล้วก็ไม่หันมาสักทีเห็นหมดแต่จ้องโทรศัพท์อะทำอะไร อืม คุยกับใครอยู่หรือเปล่า ฮะ คุยกับใครอยู่หรือเปล่าครับ หืม เพื่อนร่วมงาน แน่ใจนะว่าแค่นั้นอะ มานี่เลยใกล้ๆ แน่ใจนะครับว่าแค่เพื่อนร่วมงานอะ ก็ เห็นนั่งจ้องโทรศัพท์แล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียว อืม ก็นะ ทำไมเรา ผมก็แฟนคุณนะ หึงไม่ได้หรือไง น่ารักขนาดเนี้ย ก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาป่ะ อืม ไหนขอดูโทรศัพท์หน่อยครับ ไม่ให้หรอ แน่อืม มีอะไรก็บอกกันหน่อยก็ได้สิครับ อืม เพื่อนร่วมงานผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ทำไมไม่ตอบ หืม หืม อืม อะไรเหรอ ก็ถ้าไม่ตอบก็จะจ้องงี้แหละ ตอบมาครับ จะตอบไหม หืม ทำไมเราก็แค่ตอบเองว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายอะ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานผู้ชายก็คงจะไม่ใช่ไอ้หมอนั่นที่เคยมาบอกชอบคุณใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ ต้องต้องทำงานร่วมกันเนาะ กับไอ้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 นั่นนะนะ แล้ว มันได้ทำอะไรคุณไหม มันได้เข้ามาจีบคุณหรือเปล่า ถ้ามันมายุ่งกับคุณแบบว่า ในเชิงกับนั้นแล้วก็ บอกผมได้ทุกเมื่อเลยนะ อืม อืม สรุปแล้วเมื่อกี้ ดูอะไรอยู่ครับ หืม เมาส์กับเพื่อน อ๋อ งั้นเหรอ อืม ก็ ก็ก็อย่างที่บอกไปว่า ผมเห็นคุณ เอ่อ นั่งเยี่ยมอยู่คนเดียวมันก็ อืม ไม่ใช่ว่าผมไม่ไว้ใจคุณ แต่ผมไม่ไว้ใจคนอื่นเข้าใจไหม อืม เข้าใจผมหน่อยเนาะ เนาะ ผมก็แค่ หวงก็แค่นั้นเองไม่ได้หรอ อืม ว่าแต่ไอ้หมอนั่นมันได้ทักคุยนอกเหนือเรื่องจากงานไหมอ่ะ ไหนดูหน่อย เอ๊ะ ทำไมอ่ะ ไหนขอดูหน่อย อืม ทำไมอ่ะ กลัวผมไปเจออะไรหรอ หืม ที่รักครับ ขอดูหน่อยได้ไหมครับ เนาะ เนาะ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  อืม ให้หน่อยไม่ได้หรอ มัน มัน มันสำคัญจน บอกผมไม่ได้เหรอ อืม อืม ก็ ก็ อืม ก็ได้ หืม อะไร ถอดแว่นทำไมอย่างนั้นเนาะ ก็ อ้อนขอดีๆแล้วไม่ได้นี่ ไม้อ่อนใช้ไม่ได้ก็ต้องใช้ไม้แข็งจริงไหม หืม ก็แว่นมันเกะกะนะ ที่ถอดก็เพราะ จะได้ทำอะไรง่ายๆไง อืม คิดอะไรวะ ผมขอดูโทรศัพท์ได้ไหมครับ ที่รัก ได้ไหมครับ อืม อะไร แค่จุ๊บเอง ไม่ได้เหรอ อืม อะไร แค่จุ๊บเอง อีกหน่อยก็จะกินแก้มแล้วนะ นิ่มอะไรขนาดนี้ฮะแก้มอ่ะ เนี่ย อืม อืม อะไร ทำไม จูบไม่ได้เหรอ อย่าตีสิเจ็บ เขินหรือไง เขินเหรอ เขินเหรอครับ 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 อืม อืม อะไร จะบอกได้ยัง จะบอกผมได้หรือยัง เอ่ย บอกผมได้หรือยัง เอ่ย หืม ก็ถ้ายังไม่บอกผมก็จะ จุ๊บไปเรื่อยๆ ใช่ บอก เดี๋ยว อืม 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 อะไร ก็บอกแล้วไง ว่าถ้าไม่บอกสักทีผมก็จะจุบหนีไปเรื่อยๆแหละ อืม อืม ไม่บอกเหรอ อืม จะบอกได้หรือยัง เอ๊ะ ยังอีกเหรอ อืม อืม บอกได้ยัง อืม บอกได้ยังครับ อืม ไหนเอาโทรศัพท์มาให้ผมหน่อย ยังอีก นั่นแหละ เออ อืม อืม โอเค อ่ะ เอาคืนไป อืม อะไรเราผมก็แค่เช็คโทรศัพท์ตามภาษาแฟนไหม แล้วทำไมหน้าแดงขนาดนั้นนะหืมหืม หืม <laughs> อ่า ไหนมาก่อนหน่อยสิ อืม อืม รักผมไหม <laughs> ผมรักคุณนะ อืม ถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็มาบอกผมนะทีหลังอ่ะ เข้าใจไหม ถ้ามีใครมาจีบคุณบอกผมได้เลยนะ บอกผมมาเลย โอเคไหม อืม เพราะฉะนั้น มีอะไรบอกกันนะ อืม แบบนั้นแหละคนเก่ง ผม รักคุณนะ ผมห่วงคุณนะ อืม ผมรักคุณจริงๆ เพราะงั้น มีอะไรก็บอกกันนะ อืม สัญญานะ โอเคปะ เก่งเนาะ ผมรักคุณนะ